สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เรามาชมความน่ารักความหล่อกันต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับเป็นน้องปอมเพศผู้นะครับอายุสองเดือนนะครับน้องโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสีส้มค่อนข้างอ่อนนะครับแต่ไม่ได้ออกเป็นทางครีมนะเป็นสีส้มแต่ว่า ตรงช่วงแก้มช่วงคอตรงนี้จะค่อนข้างสว่างนิดนึงสีจะค่อยๆอ่อนลงนะครับแต่บริเวณที่จะเข้มเป็นสีส้มประมาณนี้นะสีส้มส้มๆมาตรงนี้ด้านหลังนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็อายุสองเดือนแล้วหน้าตาสไตล์แบบนี้นะครับผมตากลมๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมความหล่อความน่ารักแต่ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับเรื่องขนเนี่ยขนน้องจะค่อนข้างมีความแน่นมีความสำลีนะครับเพราะฉะนั้นการตัดขนสำหรับน้องปอมที่เป็นขนลักษณะแบบนี้ไม่ควรตัดขนสั้นจนถึงขนชั้นใน เวลาเราจะตัดจะเล็มขนเนี่ยเราต้องดูเรื่องขนให้ออกนะครับดูให้เป็นว่าควรจะตัดยังไงขนลักษณะแบบนี้ห้ามยังไงการไถขนรูก้นการไถขนที่ท้องเป็นวงไม่เอานะครับผมอ่าขนที่เป็นลักษณะสำลีแบบนี้จะมีปัญหาเรื่องขนช็อตได้ง่ายแต่ขนข้อดีคือขนจะแน่นขนจะสวยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชมความดุกดิกแสนสนกันก่อน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูทรงกันก่อนนะครับเวลาเขายืนนะเดี๋ยวผมจะให้เห็น หุ่นเวลาน้องเขายืนนะ เดี๋ยวฟังนี้ฟังนี้ฟังนี้ <laughs> แป๊บนึง อ่า body นะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับนี่ การยืนหุ่นเหินทรง ช่วงตัวค่อนข้างสั้นนะครับ lay back การไอ้นี่คอดีนะครับ lay back สวยอ่านี่คือหุ่นตอนยืนนะ อ่าเห็นไหมครับทรงเนี่ยไหล่ด้านหน้าจะสูงชัดเจนดูดีนะครับอ่าเห็นไหมแล้วช่วงตัวค่อนข้างสั้นนะครับมีความสมส่วนเป็น square นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนิสัยกันหน่อย ก็ถามว่าโซนไหมก็จะเล่นเหมือนเด็กๆทั่วไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้ hyper แบบปล่อยปุ๊บวิ่งปรื๊ดปลาดอะไรอย่างนั้นนะครับแต่เขาก็จะเล่นตามนิสัยตามวัยเด็กของเขา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี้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  มานี้เฮ้เฮ้เฮ้ ป๊อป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 วิ่ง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  วิ่ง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  ชิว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  เวลาเล่นกับน้องปอมตัวเล็กๆไว้แบบนี้นะครับต้องอยู่บนผ้าบนพรมแบบนี้นะครับนั่นคือดีที่สุดห้ามวิ่งพื้นลื่นนะครับห้ามวิ่งพื้นลื่นนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องปอมคนนี้นะครับอายุสองเดือนแล้วนะครับสำหรับท่านใดอยากได้ภาพนิ่งขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักไปที่ Line at sign Heropom นะครับมี at sign นำหน้าแล้วก็ Heropom ภาษาอังกฤษนะครับทักไปสอบถามเพิ่มเติมสามารถ copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็ส่งเข้าไปได้เลยว่าสนใจน้องคนนี้อยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมอ่าก็สามารถสอบถามได้นะครับผมช่วงนี้เรามีบริการส่งถึงบ้านนะครับพร้อมอุปกรณ์ยกเซตเลยก็จะมีอุปกรณ์ตามเรทราคาของน้องแต่ละตัวนะครับเพราะฉะนั้นขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ว่าแถมอะไรบ้างจริงก็จะมีพวกคอกผ้ารองอาหารคือแทบจะแบบรับน้องตัวหนึ่งไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรแล้วพร้อมเลี้ยงได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจสอบถามอย่าลืมนะครับ Line at sign Heropom ได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสำหรับสุดหล่อคนนี้อย่าลืมติดตามน้องน่ารักน่ารักคนอื่นๆด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ